เรียบร้อยครับกับเช้านี้ กับคลื่นสายบิน ล็อกขั้นเทพครับ ไม่ถึงห้านาทีครับ กับคลื่นสายบินล็อกขั้นเทพครับ ไม่มีหลุดครับ เรียบร้อยครับ สำหรับแต้มที่สองครับของเช้านี้ครับ กับคลื่นสายบินล็อกขั้นเทพครับ ของเขาหมานจริงๆครับ คลื่นสายบินล็อกขั้นเทพครับ ไม่มีหลุดครับ
เอาแล้วครับวันนี้ครับ คอดำๆครับนี่ครับ ไก่ต่อไม่สู้ครับไก่ต่อก้านครับ ตั้งคานครับ ติดขึ้นทางครับ ขึ้นทางพี่สายวินลักเทพครับฝากติดตามขึ้นพี่สายวินเลยครับ ขึ้นมานครับขึ้นพี่สายวินลักเทพครับ นี่ครับติดสองข้อเลยครับ สายวินลักเทพครับ ตัวนี้ติดต่อตั้งการครับ เดี๋ยวมารอสักครู่ครับ
ไม่ถึงห้านาทีนะครับ สายบินสี่คูณร้อย ของแท้จริงๆครับผม โดนอยู่แล้วครับท่าน โดนแล้วครับท่าน